ฤดูกาลนี้ 29 เกมก่อนหน้านี้ลงเล่นทุกนัดนะครับส่วนประสิทธิ์พดุงโชคนะครับผู้รักษาประตูของทางโปลิศเทโรก็อายุ 37 ปีนะครับถือว่าเป็นจอมเก่าด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่แหละครับแล้วก็หมายเลข 77 คนนี้นะครับอองทูนะครับได้ลงเป็นตัวจริงนี่2เกมติดต่อกันเลยนะครับ
นะครับ
เกม
เพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบครับเราจะเข้าดาวไปพร้อมกัน ที่ช้างอารีนาครับ ลาประสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับโดยเป็นเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนครับอยู่ใน พอจะเปิดก็ติดบล็อกแล้วสุภชัยใจเด็ดไปช่วยครับ คนที่โชว์ฟอร์มดีมากคือองทูครับวางมาลูกนี้จะให้กับไมคอนมาเกวสนะครับแต่ว่ามีธงล้ำหน้าขึ้นมา
แล้วก็เป็นครั้งที่2นะครับเล่นมา5นาทีนะครับโปลิศเทโรครับ นี่จังหวะที่วางไปโอ้โหนี่ถ้าเกิดดูจากภาพช้านี่มันเหมือนจะไม่ล้ำหน้านะครับ
ครับ
ลูกโยนมาด้านหน้าให้กับมาคอนมาเกวสครับ
คือถ้าดูเหลี่ยมนี้ไม่ล้ำแต่ว่าต้องเหลือบทางซ้ายมีไมคอนแต่ว่าเลือกตัวกลางครับสุภชัยใจเด็ดยิงด้วยขวาลูกนี้ข้ามคานครับโอกาสแรกของเจ้าตัวในเกมนี้ครับ
โคน นี่ทักทายครั้งแรกในเกมนี้นะครับรับบอลมาจากทางสัสลักษณ์นะครับแล้วก็กดด้วยขวาจังหวะนี้โอ้โหกดไม่ลงเลยครับบอลข้ามคานออกไปครับนี่พยายามจะกดแล้วก็ยิงให้เสียบสามเหลี่ยมนะครับแต่บอลนี่มันไม่ตรงกรอบเลยครับลูกยิงของสุภชัย
ควันไดฮีกสิดิตจะย้อนให้ควันไดฮีเสียบอลแล้วไมคอนมาเกวสมีอองทูช่องนี้สปีดต้นดีกว่าครับอองทูกดด้วยขวาเสาแรกยังคว้าไว้ได้ครับประสิทธิ์พดุงโชค
โอ้ร้ายจริงๆครับทางอองทูทีครับจังหวะแทงบอลทะลุช่องของไมคอนมาเกวสครับแล้วดูความเร็วครับของอองทูนี่สายตานี่แบบหลอกทางประสิทธิ์เลยนะครับแล้วก็หลอกยิงเสาแรกครับโอ้โหเกือบเสร็จไปเหมือนกันนะครับโปลิศเทโร
แบ็คขวาของท่าเรือแล้วดูจังหวะในเกมก่อนรากันบอสโควิดหันหลังให้ประตู แล้วจะแต่งเข้าซ้ายโดนอภิวัฒน์ง่วนลำหินนะครับไล่มา ดาแกนมาตรงนี้แล้วกดด้วยขวาบอลฉลับชนสามเหลี่ยมเลยครับจังหวะยิงของอาทิตย์บุตรจินดาแล้วยังไม่รอดยิงอีกทียังเคลียร์ได้ครับโอ้โหนฤบดินทร์ครับ สันติธรย้อนกลับมา กนกพลให้มาอาทิตย์บุตรจินดาไหลมาทางซ้ายแล้วยิงลูกนี้จะเล่นเสาแรกครับ คือยิงลูกนี้เนี่ยเอาทิศทางเท่านั้นครับแต่ว่าหลุดกรอบออกไป
โอ้โหนี่ถือว่ากะเล่นเสาแรกเลยครับดูจังหวะแรกก่อนครับจังหวะยิงด้วยขวาครับโอ้โหบอลนี่ชนคานเต็มๆเลยครับลูกยิงของอาทิตย์บุตรจินดาครับจังหวะเปิดเข้ามาของดาแกนบอสโควิชครับแล้วลองส่องจังหวะนี้ครับไม่มีตัวประกบแล้วก็ขอลองดูหน่อยครับอาทิตย์บอก
ครับบอลมาตั้งกันใหม่รัตนากร มองตรงกลางวิ่งฉลับเข้ามาเอาละครับนฤบดินทร์ย้อนมาเสาแรกสุภชัยใจเด็ด โอ้คือนฤบดินทร์เนี่ยปั้นในทุกอย่างแล้วครับแต่ว่าจบโดนไม่เต็มครับ
โอ้และแกบ่นเหมือนหมีกินผึ้งเลยครับทางดราแกนบอสโควิช
แล้วเกมเดินไม่หยุดล้มมาช่องนี้ไมคอนมาเกว ส 1-0 ครับโอ้โหการประสานงานของคู่กองหน้าและเป็นคนนี้อีกแล้วครับบุรีรัมย์ออกนำ1-0 ครับ
สุดยอดครับจังหวะจบสกอร์ของทางไมคอนมาเกวสครับจบได้คมจริงๆครับแล้วก็ต้องชมคนจ่ายด้วยครับจ่ายตัดแผงหลังได้สวยเลยครับดูอีกครั้งครับจังหวะจ่ายตัดแผงหลังนี้ของทางสุประชัยใจเด็ดครับโอ้โหจ่ายตัดแผงหลังแล้วไม่ล้ำหน้าครับแล้วดูจังหวะยิงครับสวนตัวประสิทธิ์เข้าไปครับคมสุดๆเลยครับลูกยิงของทางไมคอนมาเกวสเป็นประตูที่7ในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวด้วยนะครับ
คือลายแนวรับของเทโรเนี่ยมีชุมพลบัวงามกับไอแซคคอนนี่นะครับ
และดูจังหวะจบครับจบได้คมจริงๆครับนี่เล็งไปแล้วก็ยิงแบบไม่จับเลยครับ
โอ้โหนัดที่แล้วนี่แกชิปอย่างสวยครับแล้วนัดนี้ครับ สุภชัยใจเด็ด แล้วให้มาช่องนี้อองทูเปิดเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับการประสานงานของ3เกมรุกครับแล้วสุดท้ายองทูเปิดไมคอนมาเกวส tap in เข้าไป 2-0 ไปแล้วครับ
โอ้โหครับสะใจแฟนๆที่เข้ามาชมในเกมนี้เลยนะครับเล่นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับบุรีรัมย์นี่ออกนำทางโปลิศเทโร2-0นะครับแล้วก็เป็นเจ้าเก่าคนเดิมครับไมคอนมาเกวสครับต้องชมเลยดูครับสุประชัยใจเด็ดครับดึงจังหวะแล้วก็จ่ายตัดแผงหลังอีกแล้วนะครับมาด้านขวางกรอบเขตโทษแล้วก็อองทูปาดเรียดไปให้กับไมคอนมาเกวสนี่เข้าชาร์จโล่งๆหน้าประตูครับก็ไม่เหลือเลยครับจังหวะนี้
ถือว่าเคลียร์ทุกจังหวะนะครับต่อให้มี VAR ลูกนี้เช็คก็เป็นประตูอยู่ดีครับ
สามแนวรุกครับจังหวะนี้ก็มีส่วนกับทั้ง3คนเลยครับเริ่มที่สุประชัยก่อนครับอ่องทูแล้วก็จบโดยไมคอนมาเกวสครับ
ประตูของบุรีรัมย์นี่เราเห็นประตูสวยๆเยอะนะครับในช่วงหลังเนี่ยครับโดยเฉพาะวันนี้ก็มีชื่อที่มานั่งสำรองแล้วก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วแล้วดูจังหวะนี้พลิกมาไมคอนมาเกวสทางขวาแล้วมาเกวสถึงเส้นหลังย้อนกลับมาองทูจิ้มหัวเกือบยังติดเซฟของประสิทธิ์ครับโอ้ยังแค่ 2-0 เท่านั้นครับ
โอ้โห 3-0 นี่ยังไม่มานะครับดุงโชคครับดูว่าบอลยาวมาจากแดนกลางนี่ถือว่าทำได้แม่นยำเลยครับด้านขวางกรอบเขตโทษไมคอนมาเกวสครับดึงจังหวะแล้วก็ปาดเรียดไปตรงกลางแล้วดูจังหวะจิ้มครับของอ่องทูไปติดทางประสิทธิ์เลยครับ
คือจังหวะไมคอนมาเกวสย้อนกลับมา นฤบดินทร์ เปิดย้อยๆเข้าไปแล้วโคครับสุประชัยสุดท้ายไม่ฉลับใครครับจะถอยดาแกนบอสโควิดเนี่ยลงมาเล่นมิดฟิลด์มากขึ้นนะครับแต่ว่าแบรนดอนโอนิลแย่งได้ไปทางซ้ายสุภชัยใจเด็ดเล่นเสาไกลไมคอนมาเกวสโอ้โหลูกเนี่ยครับ คือไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี่จะจับบอลแรกก่อนแล้วค่อยเล่นหรือว่าจะยิงเลยแต่ว่าบอลมันเบาเกินไปครับ
ดูอีกทีสุประชัยเปิดมาเสาสองและดูครับจังหวะเหมือนจะไปจับเล่นก่อน1จังหวะนะครับโอ้โหไมคอนมาเกวสครับดูครับจังหวะความนิ่งของแกนะครับใจเย็นจริงๆครับสุดท้ายจับรอบนี้นี่จับยาวไปหน่อยเลยครับแล้วบอลนี่เข้ามือประสิทธิ์เลยครับ
คือเลือกที่จะไม่เล่นจังหวะแรกนะครับ สัญญาณมา ธีรเทพยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โห ต้องผวาปัดเลยครับศิวรักษ์เทศสูงเนินครับถือว่ายิงได้กดดันทีเดียวครับลูกนี้
ครับระยะไกลก็จริงครับแต่บอลนี้มันส่ายปลายครับโอ้โหแล้วนี่ต้องเซฟครับเน้นชัวร์ไว้ก่อนครับศิวรักษ์
ยศศักดิ์ชวนะที่ลงมาใหม่ ย้อนกลับมาครับ แล้วธีรเทพปั่นลูกนี้แล้วโคก็หลุดกรอบออกไปอีกครับโอ้ประกันหลังชาวเกาหลีใต้ครับคอนแดฮี
ขึ้นมาแล้วก็ได้โขกจังหวะนี้ดูอีกทีครับจังหวะโยนเข้าไปของรีซอร์ครับเสาแรกครับจังหวะนี้มงกะว่าจะทำประตูที่เสาแรกเลยครับทางฝั่งของควอแดฮีครับเนียบแทรกตัวมาโมงแล้วขึ้นได้สูงกับแนวรับของบุรีรัมย์ครับ
คือบอลยังมาครับแล้วพลิกลูกนี้ณัฐพลกดด้วยขวาติดเซฟของศิวรักษ์มงทิ้งออกมาก่อน เทโรคงต้องไปว่ากันครึ่งเวลาหลังแล้วครับ และผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกนำโปลิศเทโร FC 2-0 กลับมาติดตามเกมในครึ่งเวลาหลังนะครับที่ช้างอารีนาครับเกมเริ่มแล้วนะครับ ก่อนใหม่คามิ เปิดด้วยขวาเข้ามาแล้วโค้งลูกนี้ยังปัดได้ครับโอ้โห จังหวะขึ้นมงของพรรษาเหมวิบูลย์ครับแต่ว่าต้องชมประสิทธิ์พดุงโชคปัดลูกนี้ข้ามคานไป
โอ้โห super save เลยครับดูจังหวะนี้พรรษาได้โขกและบอลจะเสียบใต้คานและพุ่งปัดมือเดียวครับจังหวะของประสิทธิ์พดุงโชคครับ
คือตรงนี้เป็นจุดเด่นด้วยครับ ย้อนกลับมา กดบอลลงแล้วไหลเข้ากลางจะให้กับอองทูอองทูด้วยซ้ายลูกนี้ยังเซฟได้ครับประสิทธิ์โอ้โหเนี่ยเกมรุกของบุรีรัมย์นี่มาทุกรูปแบบเลยครับ
ไม่มีใครมาประกบเลยครับดูว่าบอลมาถึงทางฝั่งของอองทูครับแตะก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็กดด้วยซ้ายครับบอลไม่ออกซ้ายออกขวาเลยครับ แล้วก็ไปติดเซฟของประสิทธิ์เลยครับ
โดนครับณัฐพลครับต้องชมจังหวะของศศลักษณ์พาบอลมาแล้วไหลขนานเส้นมาที่ไมคอนมาเกสดวลกับไอซาคอนนี่ ไมคอน แล้วจะตัดเข้ากลางไมคอนโดนผลักลูกนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับไม่ให้เป็นจุดโทษครับโอ้ไมคอนเนี่ยหันไปหาผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิด
โทษหรือเปล่านะครับดูว่าจังหวะไถเข้ามานะครับของไมคอนมาเกวสและเหมือนไปเหนี่ยวกันเล็กน้อยนะครับจังหวะที่ไปดึงแขนนะครับของไมคอนมาเกวสครับ
คือผู้ตัดสินคุณไพโรจน์เนี่ยก็คงจะพิจารณาแหละครับว่าจะเพียงพอที่จะทำให้เป็นจุดโทษได้หรือเปล่าครับยศศักดิ์ชวนะออกมาทางขวาที่อาทิตย์บุตรจินดาแล้วหยอดเข้าไปยศศักดิ์ตวัดยิงลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โหดูครับเจ้าตัวเสียดายเลยครับแต่ว่าต้องชม
ก็ไปบล็อกลูกยิงของทางยศศักดิ์นะครับดูจังหวะตักเข้าไปของอาทิตย์ครับแล้วก็บังบอลได้และดูขาซ้ายนะครับของทางฝั่งชิติพัฒน์นะครับช่วยเซฟไปกับทีมได้ในจังหวะนี้
แล้วนฤบดินทร์ให้มาสุพนัทเหมือนตา สุพนัทให้ช่องนี้มาไมคอนแล้วจิ้มหนีไมคอนมาเกวสโอ้ลูกนี้ใจกว้างเป็นแม่น้ำเลยครับ
ครับไมคอนมาเกวสดูจังหวะโชว์ความสามารถพิเศษแตะอ้อมตัวนะครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายจะจ่ายมาให้กับแบรนดอนโอนิลเลยครับ
โคกเทียวมาได้ โอ้เป็นช่วงเวลาของบุรีรัมย์ครับศศลักษณ์แล้วจังหวะนี้องทูปั่นโค้งข้ามคานครับโอ้โห
ได้แค่เสียงเฮจากแฟนๆนะครับบอลไม่ตรงกรอบครับลูกยิงไกลของทางอองทูนะครับจริงๆมีจังหวะที่จะสามารถเลี้ยงหลบไปได้แต่ว่าแกจะเลือกที่จะเปิดให้กับเพื่อนนะครับและนี่จังหวะของอองทูครับยิงด้วยขวาบอลนี่เกือบจะมุดเสียบใต้คานแล้ว
แล้วตัดกลับมาเป็นบอลของเทโรดากันบอสโควิดไหลต่อมาจัดถึงอาทิตย์บุตรจินดาครับโอ้โหลูกนี้ครับคือวางเท้ายิงแล้วครับแต่ว่ามันแป๊กเกินไปสุด
ดูครับบอลของทางดาแกนบอสโควิชครับจังหวะวางมาโหแม่นยำมากครับแล้วก็จะยิงด้วยซ้ายครับแต่ว่าจังหวะนี้ก็ต้องชมทางพรรษาด้วยครับที่มาทำลายจังหวะแล้วก็ยิงไปดูเหมือนว่าไปโดน
ดรากันบอสโควิดปั่นเข้าไปยังโคกมาได้ครับแล้วบอลไม่ไปไหนโคอีกทีแล้วตรงนี้กดด้วยขวาแป๊กไปอีกครับโอ้โหโอกาสหนึ่งๆของอาทิตย์บุตรจินดาครับ
โอ้โหจังหวะเก็บตกแถว2นะครับบอสโควิดครับแล้วก็บอลนี่ไปตกถึงทางฝั่งของอาทิตย์บุตรจินดาครับนี่บอลชุลมุนชุลเกสุดท้ายจะหวดด้วยขวาครับแต่ว่าบอลนั้นแป๊กเลยครับโอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้เข้ามือทางยศพลครับ
มาได้ พรรษาไหลมาศศลักษณ์ไหประโคน จะคล้องหลบณัฐพลไม่ผ่านแล้วเสียบอลครับเอาครับณัฐพลสุขชัย ณัฐพลแล้วกดด้วยขวาฉลับพรรษาแล้วธีรเทพอีกทีครับโอ้โหแต่ว่ายังตรงตัวของยศพลเพียงดาครับ
จังหวะบูนดูครับยิงไปแล้วก็พรรษานะครับแล้วก็เข้าทางปืนของรีซอร์แล้วก็พยายามจะแปรด้วยขวานะครับแต่ว่าแปรนี่ไปตรงตัวของยศพลเลยครับ
ถือว่าส้มมาหล่นมาแล้วครับไอแซคคอนนี่ แล้วจ่ายมาช่องนี้เอาบอลลงแล้วยิงด้วยขวาข้ามคานครับคือวันนี้เจ้าตัวเป็นคนที่มีโอกาสแทบจะมากที่สุดของเทโรแล้วครับอาทิตย์บุตรจินดาครับที่ช้างอารีนาครับจังหวะของนฤบดินทร์ไหลมาที่ปิยพล แล้วย้อนมาสุพนัทข้ามหลอกแล้วยิงลูกนี้เบาเกินไปครับจักรพันธ์แก้วพรหมโอ้โหดูครับคือพยายามจะข้ามหลอกแล้วครับ
เป็น
สุดท้ายเอาชนะณัฐวุฒิได้ครับ ท่ามกลางเสียงเฮแล้วจ่ายลูกนี้มาเอาแล้วครับไม่ล้ำหน้าจังหวะนี้สุพนัทโอ้โหจะจ่ายด้านขวาครับ ก็จะมีบรานดอนนิวเติมมาแล้วจังหวะของจักรพันธ์แก้วพรหมยกมาสุพนัทเหมือนตาลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห คือหลุดไปดวลเดี่ยวกับประสิทธิ์พดุงโชคแล้วครับแต่ว่ายิงข้ามคานไปเฉยเลยครับ
ครั้งนะครับจังหวะของจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับดูจังหวะตักเข้ามาของสุพนัทนะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายโอ้โหมันเหลี่ยมไม่ดีเลยครับแล้วก็ต้องชมทางประสิทธิ์ด้วยนะครับที่ออกไปขวางจังหวะนี้ได้เร็วนะครับ จังหวะอ่านเกมของประสิทธิ์นี่ในวันนี้นี่ก็ถือว่าช่วยทีมได้หลายจังหวะแล้วเหมือนกันนะครับ
เเจอนฤบดินทร์ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแล้วมาครับ บอลของนฤบดินทร์แล้วจิ้มไปทางขวาเอาละครับโล่งๆเปิดจังหวะแรกโอ้ต้องปัดเลยครับประสิทธิ์พดุงโชค
ดูอีกทีครับบอลของนฤบดินทร์ครับจ่ายออกทางด้านขวานะครับและดูจังหวะของโอ้โหจักรพันธ์จังหวะนี้คือกะตั้งใจยิงเลยครับดูเหนือครับโอ้โหปัดปลายมือครับ ยังไม่มาครับประตูที่ 6 ในฤดูกาลนี้ของเซเมลโรซ่านะครับ ดูอีกทีลุยขึ้นมาทางด้านซ้ายก่อนครับสุพนัทครับโชว์ความเร็วครับ วิ่ง speed มานะครับแล้วเล็งเห็นเพื่อนก่อนที่จะล็อกแล้วก็ลองยิงเองครับ ติดเซฟของประสิทธิ์นะครับ แต่นี่ปิยพลเก็บบอลได้จ่ายต่อมาให้กับจักรพันธ์จักรพันธ์โยนไปตรงกลางนะครับแล้วดูสะบัดนะครับจังหวะนี้ของทางเซเมลโรซ่านะครับ
หนึ่งที่เด็ดนะครับที่พัฒน์แทนกลางแล้วมาตรงนี้สุพนัทเหมือนตาให้กับศศลักษณ์ไหประโคนยิงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเจ้าตัวนี่ขอนอน กุมหน้าสักหน่อยครับ
แบบเน้นๆแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าบอลจังหวะนี้จ่ายตัดแผงหลังสวยงามมากครับสุพนัทจ่ายให้กับสัสลักษณ์และดูว่าพยายามจะยิงประตูแรกในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวแบบเน้นๆด้วยซ้ายแต่บอลมันไม่ตรงกรอบเลยครับ
คือไฮไลท์สำคัญคือต้องการประตูสักหนึ่งประตูในฤดูกาลนี้ครับเจ้าตัวเลือกที่จะยิงสวนตัวของประสิทธิ์นะครับไม่เลือกชิปครับโอ้โหลูกนี้ครับ
ที่ดูครับมันเลือกที่จะส่งให้กับซิเมลโรซ่าเลยครับ
โอ้โหดูครับเกมของบุรีรัมย์คือพยายามทำให้หลากหลายแล้วนะครับ แล้วเป็น action สุดท้ายของเกมไปเลยครับผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดนะครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาแข่งขันที่ช้างอารีนาครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะโปลิศเทโร FC ไป2-0
2ประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับก็มาจากไมคอนมาเกวสครับยิงคนเดียว2ประตูในครึ่งแรกครับนาทีที่27นะครับแล้วก็นาทีที่30นะครับทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจบฤดูกาลนี้นะครับด้วยการเป็นรองแชมป์นะครับ30นัดพวกเขามี63แต้มนะครับแล้วก็กลายเป็นทีมที่ยิงได้เยอะที่สุดในไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับ